เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคยและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Douluodalu สัประยุทธ์วิญญาณจารหรือว่าเกมถังซานใหม่กันอีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับผมว่าตัวละครเนี่ยมีผลกับวงแหวนวิญญาณยังไงบ้างนะครับผมโดยเฉพาะตัวละครที่ดาวน้อยๆนะครับผมนะผมเห็นหลายๆคนเนี่ยโอ้โห ตัวละครแค่สามดาวนะครับผมไปใส่วงแหวนวิญญาณแบบ สองหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น ปีเดี๋ยวผมมาบอกนะครับผมว่าทำไมมันถึงใส่ไม่ได้เนาะก่อนอื่นเลยนะครับผมเข้าสปอนเซอร์ก่อนเลยก็แล้วกัน เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับผมแอดไปเลยที่ ไลน์ แอด Powerpay มีแอดนำหน้านะฮะหรือว่าสะดวกทาง Facebook สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมโดยทางด้านของ Powerpay รับเติมเกม Genshin Impact ครับ G Free Fire อาร์ โอ เอ็กซ์ เซเว่น ไนน์ ทู นะครับผมบันทึกลับสามก๊กเกมใหม่ๆอย่าง My Hero และ Douluodalu สัประยุทธ์วิญญาณจารหรือว่าเกมถังซานใหม่ก็รับเติมเช่นกันนะครับผม รวมถึงเกมอื่นๆอีกมากมายมากกว่าสามสิบเกมให้ท่านผู้ชมได้เลือกเติมกันเลยนะฮะใครอยากเติมแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆแบบนี้นะครับผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยเปิดให้บริการแต่ สิบโมงเช้าจนถึงตีสามเอาใจสายนอนดึกตีหนึ่งตีสองตีสามใครยังไม่หลับยังไม่นอนก็สามารถไปจัดได้เลยนะครับผมกับ Powerpay นั่นเองนะฮะคิดจะเติมเกมราคาถูกให้นึกถึง Powerpay เอาละครับผมและที่สำคัญนะฮะใครที่อยากเติมเกมถังซานโดยเฉพาะเลยเนี่ยผมก็แนะนำเป็นแพ็กเกจใหญ่สุดนะครับผม สามพันเจ็ดร้อย บาทเหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะเพื่อนๆสามารถไปกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่าแอดไลน์แอดมีแอดนำหน้าแล้วก็ Powerpay ได้เลยนะครับผมเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงตีสามใครยังไม่ได้จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาทำการสอนเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราเข้ามาที่ตัวละครของเราก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆจะเห็นอยู่ว่าตัวละครของผมตอนนี้นะครับผมอ้วนไฟสองดาวแดงนะฮะทางด้านของจูชิงสองดาวแดงเนาะออสการ์นะครับผมสองดาวแดงแล้วก็หัวอู่กำลังจะสองดาวแดงแล้วก็มีตัวนี้ครับผมที่ผมเอามาใส่ในทีมเนี่ย ถังซานคอนห้าวเทียนนั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยยังอยู่ที่สามดาวอยู่เพราะว่าอ่างบไม่ถึงนะครับผมท่านผู้ชมก็ต้องรอต่อไปนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือน้องเซียงนะครับผมนะน้องเซียงเซียงหรือว่าไปเสินเชียงนั่นเองนะฮะไอตัวนี้เป็นอ่า เขาเรียกว่าตัวม่วงเนาะที่ใช้ได้ยาวๆเลยมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของวงแหวนวิญญาณเลยดีกว่าวงแหวนวิญญาณเนี่ยเพื่อนๆเข้ามาดูครับผมทางด้านของวงแหวนวิญญาณที่ผมใส่นะฮะอ้วนเนี่ยใส่ห้าหมื่นปีด้วยนะครับผม สามหมื่น สองหมื่นห้าพัน นะฮะ สามหมื่นห้าพัน ตัวอื่นๆเนี่ยผมจะใส่เป็นแบบ สี่หมื่น สามหมื่น อะไรเงี้ยใส่ทุกตัวเลยเห็นไหมเพื่อนๆลองสังเกตวงแหวนผมไปก่อนนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้ ถังซานก็ยังใส่เห็นไหมสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นห้าสองหมื่นห้า น้องเซียงใส่สองหมื่นหมดเลยเพราะว่าหาวงแหวนยังไม่ได้นะครับผมนะเดี๋ยวต้องไปล่าวงแหวนต่อ อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับอ้วนไฟเนาะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสำหรับอ้วนไฟแล้วกันอ้วนไฟเนี่ยเปิดวงแหวนห้าหมื่นปีนะวงแหวนห้าหมื่นปีนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเปิดใช้เนี่ยมันจะเป็นอ่าตัวหนังสือสีเหลืองๆแบบนี้นะฮะตัวหนังสือสีเหลืองๆเนี่ยหมายความว่าเราสามารถเปิดใช้ได้แล้วนะครับผมนะวงแหวนห้าหมื่นปีเนี่ยทุกครั้งที่ใช้ skill นี้เห็นไหมเมื่อปล่อยอีกครั้งจะเพิ่มโอกาสถาวร สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยอันนี้คือสามารถใช้ได้นะครับผมนะถ้าขึ้นเป็นสีเหลืองคือสามารถใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าอ้วนไฟผมเนี่ยดาวไม่ถึงล่ะทำยังไงนะครับผมถ้าเกิดว่าอ้วนไฟของผมเนี่ย อ่ามีดาวแค่สามดาวทองนะครับผมเหมือนตัวถังซานมันจะเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของตัวถังซานก่อนเลยละกัน ตัวถังซานของผมเนี่ยนะครับผมผมใส่ สองหมื่น ปี สองหมื่น ปีนะครับผมมันยังขึ้นเป็นตัวหนังสือสีเหลืองอยู่เห็นไหมมันจะใช้ของวงแหวน หนึ่งหมื่น ปีนะฮะอัปเกรด damage อะไรเงี้ยนะครับผมงูงูปลาปลานะฮะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นเป็นตัวหนังสือสีเหลืองแต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับผมไปใส่วงแหวน สองหมื่นห้าพัน ปีล่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมมาดูห้าวงแหวนที่สาม นี่ครับผม ตัวหนังสือมันเป็นสีเทาครับท่านผู้ชมคือตัวหนังสือมันเป็นสีเทาหมายความว่า status ตรงนี้นะครับผมตัวละครถังซานค้อนห้าวเทียนจะไม่ได้รับนะครับผมทางด้านของอ่าวงแหวน สองหมื่นห้าพัน ปีตรงนี้แต่อย่างใดนะฮะก็คือเสียเปล่านั่นแหละคือใส่ไปฟรีๆใส่ไปเล่นๆให้พลังลบมันสูงแค่นั้นเองนะฮะแนะนำว่าให้เพื่อนๆไปใส่วงแหวน สองหมื่น ปีดีกว่านะครับผมหรือว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีก็ได้อย่างเช่นผมไปใส่วงแหวนแมงป่องใช่ไหมตอนนี้วงแหวนแมงป่องมันอ่าตัวหนังสือสีเหลืองมันยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับเราก็มาเปิดใส่แบบนี้ ปั๊บนี่ฮะมันก็จะมาใช้ทางด้านของนี่ครับผมเป็นเมื่อ เอช พี ของตนนะฮะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับโล่นะครับผมในจำนวนหนึ่งเห็นไหมเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อ่าของ เอช พี ที่สูญเสียไปแล้วอะไรประมาณนี้คือมันจะใช้อันนี้ครับท่านผู้ชม มันจะใช้อันนี้แทนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวงแหวนที่สี่วงแหวนที่สี่เนี่ยนะครับผมนะเราก็ไม่สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าอ่าดาวตัวละครไม่ถึงเห็นไหมมันจะกลายเป็นสีเทาๆแบบนี้เลยนะฮะ สังเกตดูด้านล่างมันจะมีเครื่องหมายตกใจแล้วมันจะเขียนว่าดูดซับวงแหวนวิญญาณจารย์ถึงสี่ดาวทองนะครับผมถึงจะเกิดผลนั่นเองก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆตัวละครไม่ถึงสี่ดาวทองหมดสิทธิ์ใช้งานทันทีนะครับผมนะตัวละครถังซานของผมเนี่ยมันอยู่ที่สามดาวทองเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวงแหวน สองหมื่นห้าพัน ปีจะไม่เกิดผลใดๆเลยนะครับผมนะอันนี้ก็คืออ่าคำแนะนำเนาะหลายๆคนที่แบบเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วก็อาจจะรู้นะครับผมแต่หลายๆคนเนี่ย ผมไปดูมาก็ยังไม่รู้เช่นกันเนาะวิดีโอนี้ผมก็เลยเออมาสอนให้เพื่อนๆหลายๆคนที่อาจจะไม่รู้นะครับผมนะอย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวผมไปดูในตัวอย่างแล้วกันเนาะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อว่าเอ้ยคนแม่งโอ้โหเล่นมาตั้งหลายวันแล้วมันก็น่าจะรู้หมดแล้วอะไรเงี้ยครับผมนะจริงๆมันไม่รู้นะครับผมนะหลายๆคนก็อ่ามันก็มีทั้งคนที่รู้แล้วก็คนที่ไม่รู้เนาะ เกมมันเพิ่งเปิดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ แล้วกันเนาะอ่าไปดูตัวละครที่หาได้ยากที่สุดเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ ตัวละครอ่า ไอ้นี่เลยถังซานค้อนนี่แหละหายากแล้วก็ถังซานลับอ่าถังซานลับสามดาวแล้วกันเนาะ ถังซานลับสามดาว เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของวงแหวนวิญญาณนะครับผมว่าเขาใส่วงแหวนวิญญาณยังไงอะไรยังไงกันบ้างนะครับ นี่เป็นห้าหมื่นปีเฮ้ยถังซานลับดูไม่ได้ผมลืมไปถังซานลับมันเป็นอาวุธลับนี่หว่ามันไม่ได้ใส่วงแหวนเราต้องดูทางด้านของ อ่าถังห้าวแล้วกันถังห้าว ถังห้าวสักสามดาวเนาะอ่าถังห้าวสามสามดาว เดี๋ยวเราไปหาให้เพื่อนๆดูนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ก็ยังมีคนใส่ สองหมื่นห้าพัน ปีอยู่นะครับผมนะเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะแบบใส่ทิ้งไว้เพราะว่ากลัวย่อยวงแหวนวิญญาณทิ้งหรือว่าหลายๆคนอาจจะแบบว่าเออใส่ไว้เพราะด้วยความไม่รู้นะครับผมมันมีอ่าหลากหลายรูปแบบเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะเอามาบอกเพื่อนๆว่าถ้าถังถังถังห้าวเนาะมันสามดาวเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้วงแหวนวิญญาณ สองหมื่นห้าพัน ปีได้นะครับผมนะแต่มันจะยังได้ status ของวงแหวน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ปีนั้นน่ะน่าจะยังได้อยู่นะครับผมนะน่าจะยังได้อยู่แต่ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยไม่ได้แน่ๆนะฮะไม่ได้แน่ๆเนี่ยเห็นไหมหลายๆคนก็ใส่ สองหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน อะไรเงี้ยทั้งๆที่ดาวตัวละครมันไม่ถึงอ่ะเพื่อนๆเหมือนที่ผมเปิดไปให้เพื่อนๆดูเนี่ย เนี่ยนะครับผมนะ เนี่ยมันก็จะไม่เปิดเพราะมันบอกว่าดูดซับวิญญาณจารย์สี่ดาวถึงจะเกิดผลนะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับอ่าคำแนะนำของผมเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผมที่มาเล่นเกม Douluodalu สัพยุทธวิญญาณจารย์นะครับผมยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมอย่างสนุกสนานก็แล้วกันนะครับอันไหนที่ไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามผมได้เลยนะอันไหนที่ผมรู้เดี๋ยวผมจะอ่าตอบคำถามก็แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าอันไหนที่ไม่รู้เนี่ยยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมนะช่วยคอมเมนต์บอกคนดูหน่อยก็แล้วกันนะครับยังไงวิดีโอนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของเราไว้ด้วยนะครับก็จะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับสปอนเซอร์เติมเกมของเรานะครับผม บริษัท Powerpay นั่นเองนะฮะเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึงตีสามเอาใจสายนอนดึกนะฮะแพ็กเกจใหญ่สุด สามพันเจ็ดร้อย บาทเหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะสามารถสั่งซื้อได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม